การใช้งานตัวปลุกเด็กนะคะ ด้านหลังปุ่ม power กดไว้กระตุ้นเด็กนะคะ ส่วนด้านข้างตรงนี้นะคะ จะเป็นการเร่งความเร็วกับความช้าในการสั่นนะคะ ก็คือเลื่อนหมุนตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ส่วนด้านล่างตรงนี้นะคะ จะมี 3 กับเลข Infinity นะคะ ปรับตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ ก็จะเป็นในส่วนของถ้าเลื่อนมาที่ 3 ก็คือจะสั่น 3 วิแล้วหยุดนะคะ อันนี้นะคะ 3 วิ แต่ถ้าปรับเป็น Infinity นะคะ ดันมาอีกด้านหนึ่ง ตรงนี้นะคะ ก็จะสั่นตลอดไม่มีหยุดนะคะ นี่ค่ะ ส่วนด้านหลังตรงนี้จะเป็นช่องใส่ตัวฐานนะคะ แล้วก็ช่องนี้จะเป็นสำหรับเสียบต่อกับเครื่องนะคะ ต่อก็ได้ไม่ต่อก็ได้จะเป็นแบบ stand alone ก็ได้ค่ะ